สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับในรายการสถานการณ์ข่าวในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับครับวันนี้มาที่ในมาเลและย่างกุ้งนะครับแล้วมาที่รัฐกยานะครับแล้วก็กองทัพกายครับเพราะว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับการปะทะกันและการโจมตีกันไม่สามารถยุติได้เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าพยายามจะเสริมกำลังและกำลังพลทหารหลายกองพันนะครับที่จะออกไปลาดตระเวนและไปเสริมกำลังตามภาคต่างๆนะครับแล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นที่ย่างกุ้งนะครับในย่างกุ้งก็มีการซุ่มยิงและซุ่มวางระเบิด ตามเวียงต่างๆนะครับก็ตามสี่แยกต่างๆก็ได้มีการซุ่มระเบิดและการซุ่มยิงของขบวนรถทหารพม่านะครับทหารพม่ากำลังจะออกจากย่างกุ้งก็ได้เจอลูกทุ่นระเบิดเหมือนแบบนี้นะครับเพราะว่าทำให้ทหารพม่าได้เสียหลักไปเป็นจำนวนมากครับฝ่ายกองทัพพม่าที่พยายามที่ลาดตระเวนตามในย่างกุ้งก็โดนนะครับโดนทุ่นระเบิด เป็นจำนวนมากเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนลาดตระเวนตามหมู่บ้านและตามเวียงต่างๆนะครับ และฝ่ายกองทัพพม่าที่จะพยายามเสริมกำลังพลออกจาก เวียงย่างกุ้งก็ได้ถูกซุ่มยิงและยิงกระหน่ำใส่กองทัพพม่าเป็นจำนวนมากฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตาม จังหวัดย่างกุ้งเป็นจำนวนมากเพราะว่า จังหวัดย่างกุ้งเป็นเมืองเอกของในประเทศพม่าก็ได้เจอกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนกระจายตัวกันซุ่มวางทุ่นระเบิดตามสี่แยกและตามถนนต่างๆ ทำให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาได้รับความเดือดร้อนเรื่องของการทำมาหากินและไปทำไร่ทำนานะครับ แล้วฝ่ายพี่น้องประชาชนก็ได้ถูกขับไล่นะครับสำหรับที่อยู่ตามแถวว่านอกนะครับก็เจอกองทัพพม่าไปขับไล่เข้ามาอยู่ในจังหวัดนะครับเพราะว่าบางพื้นที่ก็เจอผลัดถิ่นและไม่ให้อยู่ในจังหวัดว่าเป็นกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับกล่าวหาอย่างนั้นนะครับว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นพยายามที่จะผลักดันพี่น้องประชาชนออกจากประเทศอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับถึงมาในวันนี้พี่น้องประชาชนก็รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ บางหมู่บ้านก็ขนผ้าขนครัวหนีไปต่างประเทศและไปต่างจังหวัดเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นจากมินออนไลน์หรือกองทัพพม่าได้นะครับก็ได้ถูกรังแกอยู่เป็นประจำถึงมาในวันนี้มีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบที่จะได้หนีไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดหรือไปอยู่ตามอินเดียนีเซียและตามจีนและทางประเทศไทยนะครับและฝ่ายกองทัพพม่านั้นก็พยายามที่จะผลักดันพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่ามีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไป มีการเข้าไปจัดการทหารพม่าเป็นประจำทุกวันถึงมาในวันนี้ก็มีการวางทุ่นระเบิดเป็นประจำเพราะว่าในเวียงต่างๆหรือในจังหวัดย่างกุ้งและในมันดาเลก็ได้มีการวางแผนกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ รี วาย ดี เอฟ และ เอฟ อาร์ เอฟ ต่างๆวันนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนการวางกองกำลังที่จะเข้าไปวางแผนและซุ่มยิงทหารพม่าที่ได้เตรียมกองพลและกองอยู่ในพื้นที่และในตัวเมืองต่างๆก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน ชาว พี ดี เอฟ และชาว วาย ดี เอฟ ต่างๆเข้าไปซุ่มโจมตีและวางทุ่นระเบิดตามถนนต่างๆทำให้ทหารพม่าได้ทำงานไม่สะดวกนะครับก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์เป็นจำนวนสามลำเข้ามาลาดตระเวนตาม เมืองหลวงย่างกุ้งอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ เราไปดูที่กองทัพกายก็ได้มีการปะทะกันกับพวกทหารพม่าอีกรอบนะครับในวันนี้เพราะว่ากองทัพพม่าที่เข้าไปทำลายค่ายพักพิงของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนั้นก็ได้ถูกการซุ่มยิงทหารพม่าได้ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนและมีการหนีภัยและหนีสงครามกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าที่พยายามลาดตระเวนและใช้ทาง เฮลิคอปเตอร์นะครับก็ได้ถูกทางกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนซุ่มยิงขบวนรถของกองทัพพม่าที่จะพยายามลาดตระเวนตามพื้นที่ต่างๆนั้นลงมาในพื้นที่กองสกายและมาทางคลองอูนะครับก็ได้ถูกทางกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนซุ่มยิงอยู่เป็นประจำเลยใช้สไนเปอร์อย่างแม่นยำและทำลายทหารพม่าวันละ สามถึงสิบ คนได้นะครับเพราะว่าถึงมาในวันนี้ก็ได้ทำให้ทหารพม่าได้เสียชีวิตไปอีกสามรายเช่นกันเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าที่ลาดตระเวนตามพื้นที่และภาคพื้นดินและทางเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนอยู่เป็นประจำแล้วในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสองนาทีก็ได้มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปวางทุ่นระเบิดใส่ขบวนรถของกองทัพพม่าเสียหายไปหนึ่งคันทำให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปนะครับแล้วในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับก็ได้มีฝ่ายพี่น้องประชาชนได้อพยพหนี การสู้รบกันในพื้นที่กองทัพกายลงมาทางคลองอู และฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตามพื้นที่และหากองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เข้าไปวางทุ่นระเบิดและปิดกั้นถนนกัดกั้นถนนที่จะไปตรวจพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามถนนพี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินตามพื้นที่ก็ได้ลำบากขึ้นทุกวันและได้มีปัญหาเรื่องของการเรื่องของการปากท้องอยู่เป็นประจำทุกวันเพราะว่าได้เกิดการปะทะกันได้ยิงกันเป็นประจำนะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามที่จะเสริมกำลังเข้าไปทุกภาคทุกรัฐนะครับเพราะว่ามีการปะทะกันและมีการซุ่มถึงในตัวเมืองต่างๆแล้วครับในวันนี้ทางพี่น้องประชาชนและชาวบ้านก็กลัวกันและพากันหนีออกนอกจังหวัดและไปอาศัยอยู่บ้านญาติพี่น้องต่างๆที่ อยู่ใกล้เคียงจังหวัด และบางคนก็หนีไปต่างประเทศไปทางอินเดียเป็นจำนวนมากเพราะว่าการปะทะกันกับกองทัพพม่าและกลุ่มกองกำลังติดอาวุธในประเทศมากมหาศาลนะครับเพราะว่าและเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันถึงมาวันนี้ก็ฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามที่จะ ขนอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังทหารเป็นหลายกองพันนะครับที่จะเข้าไปปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ต่างๆที่ติดกับแนวชายแดนต่างๆนะครับ เรากลับมาที่รัฐกะเหรี่ยงกะยาก็ได้มีการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว พี ดี เอฟ และ เอฟ อาร์ เอฟ ได้ปะทะกับกองทัพพม่าที่จะพยายามเสริมกำลังพลเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงกะยานะครับก็ได้มีเสียงปืนหลังขึ้นอยู่เป็นระยะระยะเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน เอฟ อาร์ เอฟ นั้นเข้าไปซุ่มโจมตีกองทัพพม่านะครับกองทัพพม่าได้มีการสูญเสียทหารไปสามนายและมีการบาดเจ็บอีกสี่รายเพราะว่าในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีและมีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่ามาลาดตระเวนยิงช่วยในพื้นที่ต่างๆที่เกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและกองทัพพม่าบางส่วนก็ไปกัดกั้นถนนให้พี่น้องประชาชนหยุดเดินทางและหยุดสัญจรไปมาและตรวจค้นพี่น้องประชาชนตรวจตามมือถือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองและการทหารอยู่ในพื้นที่นะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพพม่าที่จะพยายามตรวจสอบในพื้นที่และลาดตระเวนตามพื้นที่ต่างๆที่จะเข้ามาดูแลพื้นที่ไม่ได้นะครับก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ซุ่มโจมตีและวางทุ่นระเบิดเป็นประจำถึงมาในวันนี้ก็การสู้รบกันก็ไม่ยุติได้เพราะว่ามีการเกิดความรุนแรงขึ้นเป็นประจำ และฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็คอยซุ่มโจมตีใช้ร้อยทุ่นระเบิดและสไนเปอร์และทาง อาร์ พี จี ถล่มขบวนรถของกองทัพพม่าที่จะพยายามเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงกะยาอยู่เป็นประจำแต่ว่าเข้าได้เป็นบางโซนบางโซนก็เข้ามาได้นะครับเพราะว่าเลยถูกทุ่นระเบิดเป็นประจำทุกวันนะครับถึงมาในวันนี้การปะทะกันก็ไม่สามารถยุติได้นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตามพื้นที่และตามเนินเขาต่างๆที่มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนวางกองกำลังไว้นะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันในวันนี้ผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ